ถ้ากินข้าวเสร็จถ้าเข้าออฟฟิศฝากไอ้นี่ด้วยนะ อะไรนะ ฝากดูสำเนาด้วย สวัสดีค่ะ มาพบกับ ลูกเต๋ากฤษฎากู๊ดคาร์ Channel นะคะ วันนี้จะพามาดูรถตู้ทึบนะคะ ที่ขายดีมากๆเลยนะคะนี่ วันนี้รอปล่อยแล้วค่ะ2คันนี้กับพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้นะคะ รถเยอะมากนะคะนี่ ฟันฝ่าดงมรสุม นี่นะคะ มีทั้ง Toyota Ventury นี่ Toyota Hiace ตู้ทึบนะคะ ตู้ทึบก็จะมีหลายแบบนะคะ ตู้ทึบเต่าก็จะมีแบบว่า ตู้ทึบที่เป็นตู้สีขาวสีดำล้วนนะคะ ตู้ทึบที่มีกระจกนะคะ เจาะกระจกแล้วแต่อย่างเงี้ยยังไม่ได้เจาะเนาะ นี่นะคะ ตู้ทึบล้วนๆแบบนี้นะคะ เอาไปขนของแล้วก็มีทั้งแบบสีดำขาวแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้จะเป็นแบบเจาะกระจกนะคะ เจาะก็คือเจาะเต็มบานนะคะ มีทั้งเจาะแบบเต็มบานแล้วก็เจาะแบบครึ่งนะคะ ถ้าอย่างเงี้ยจะเป็นเจาะแบบครึ่ง ถ้าใครจะหาแบบเจาะเต็มบาน เจาะเต็มลำนะคะ อย่างนี้ ภายในก็จะประมาณนี้นะคะ ตู้ทึบ นี่ค่ะนี่ รถเยอะเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ข้างหลังก็เป็นตู้ทึบนะคะ นี่ค่ะ เยอะเลย เยอะมากค่ะ